วันนี้เรามา shopping ซื้ออะไรดีข้าวสารบ่ ของกินเพียบเลย เดินดูของก่อนอยากซื้ออะไรอยากกินอะไรเดี๋ยวจะ ดูงบโอ้อันนี้อะไรเบียร์บ่ แน่นอน เครื่องดื่มเยอะแยะเลย นี่ได้เครื่องดื่มแล้วไปกินกับน้ำแข็งเย็นๆอากาศร้อนเหลือเกิน <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกบิ๊กซีด้วย โอ้ของซื้อเยอะแยะมากมายนะครับขอให้มีตังค์ซื้อ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อน
บิ๊กซีสวัสดีค่ะ
เคปนี้ก็สวย
ประกาศโปรดทราบขอเชิญ C4 ติดต่อที่
เนาะ
GI เวลานี้ค่ะ ประกาศโปรดทราบขอเชิญ
ไป
กับข้าวเราไปซื้อบ้านยาย <laughs> มันประหยัด
โอ้ของกินเพียบ นี่หอย แมลงภู่ เดี๋ยวไปรอที่รถนะ
ไว้ยังฮักยังแพงกันหลาย กันเท่านั้นเบิดใจอยู่ไปก็บ่มี ค่า คนฮักโต เจ้าก็ไปตา อย่าได้ฝืนทนกันต่อไปมันบ่มีประโยชน์
โอ้ใครเดินชอบเดิน shopping นะครับเนี่ย มีแต่ของน่าซื้อเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนี่ย ของสดสดด้านนอกก็มีนะครับของกินนะครับใครอยากเดินฉ่ำแอร์ข้างในก็ เข้ามาได้เลยนะครับบิ๊กซี น้องกี่นะครับน้องกี่ ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันนะครับ เสื้อผ้าสวยๆถูกๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่เลยจัดขวดใหญ่2 ขวด เปิดแอร์ก่อนเย็น ได้เย็นก่อนอากาศด้านนอกร้อนมากเลย เดี๋ยวจะเดินทาง กันต่อนะครับ จะไปที่ไหนอย่างไรอาจจะกลับบ้านเลยนะครับ นี่ก็ได้โดนัทมาด้วยนะครับนี่รังผึ้งเดี๋ยวจะไปทานกันที่บ้านนะครับ วันนี้ไม่สะดวกทาน ก็จะเดินทางกันต่อเลยนะครับ อ้าว โอเค เดินทางต่อนะครับ จะไปเที่ยวไหนอย่างไรนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ